พาทุกคนไปติดตามอีกหนึ่งความคืบหน้าของอาการพ่อพลายนะคะนั่นก็คือพลายศักดิ์สุรินทร์นั่นเองซึ่งก็เดินทางมาจากประเทศศรีลังกาเนาะกลับมาอยู่ประเทศไทยของเราเพื่อที่จะรักษาอาการป่วยก็ร่วมๆสิบวันแล้วนะคะที่เดินทางกลับมายังประเทศไทยค่ะซึ่งพ่อพลายของเรานะคะก็อายุสามสิบปีก็อยู่ในช่วงของวัยเป็นหนุ่มค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการกักตัวนะคะภายในศูนย์วิจัยและเฝ้าระวังโรคสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางค่ะพาไปติดตามในเรื่องของอาการป่วยกันหน่อยนะคะโดยทาง Facebook ของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางค่ะก็ได้มีการไลฟ์สดเนาะให้ฟังเป็นประจำทุกๆวันเลยให้เหล่าบรรดาประชาชนที่สนใจรวมถึงบรรดาเหล่าแฟนคลับเนี่ยไปติดตามกิจวัตรประจำวันของพ่อพลายกันโดยในช่วงหนึ่งนะคะของการไลฟ์สดค่ะก็ทางควานช้างเนี่ยก็จะเห็นว่ากำลังอาบน้ำให้พลายศักดิ์สุรินทร์อยู่ซึ่งถือว่าเป็นเทคนิคค่ะในการสร้างความคุ้นเคยระหว่างช้างกับควานช้างนะคะพร้อมกับเป็นการปรับพฤติกรรมของช้างที่มาอยู่ในพื้นที่ใหม่ด้วยตามมาตรการของการควบคุมพื้นที่ของพื้นที่แห่งนี้ค่ะทั้งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เองค่ะก็ได้มีการซูมภาพให้เหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะที่ติดตามในเรื่องของอาการบาดเจ็บต่างๆเนี่ยให้เห็นในเรื่องของลักษณะเล็บเท้าของพ่อพลายของเราด้วยที่จากภาพที่เห็นจะค่อนข้างยาวแล้วก็งอบางค่ะเล็บแตกแล้วก็ดูบิดเบี้ยวเนื่องจากว่าขณะที่อยู่ที่ประเทศศรีลังกาค่ะไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรหรือไม่ได้มีการฝนเล็บเท้าให้นะคะเพราะว่าถ้าเล็บยาวจนเกินไปเนี่ยก็จะมีปัญหาในการเดินของช้างอาจทำให้ช้างเจ็บเท้าได้ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะถ้าเกิดว่าพ้นระยะเวลากักตัวของช้างในจำนวนสามสิบวันเนี่ยก็จะมีการตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษาตามขั้นตอนต่อไปค่ะไปดูในเรื่องของอาการอีกหนึ่งอาการนั่นก็คือฝีหนองบริเวณสะโพกนะคะด้านหลังของพ่อพลายของเรานะคะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นค่ะแผลดีขึ้นหนองแห้งแล้วนะคะแล้วก็ผิวหนังแผลเนี่ยก็เริ่มงอกขึ้นค่ะทำให้มีความตื้นก็จะทำให้ผิวหนังบริเวณนี้กลับมาเป็นปกติอีกครั้งจากการดูแลแล้วก็การล้างแผลทุกวันนะคะของทางทีมสัตวแพทย์มาตั้งแต่ก่อนที่จะย้ายพ่อพลายกลับไปยังประเทศไทยนะคะในช่วงสามเดือนก่อนที่อยู่ประเทศศรีลังกาก่อนที่จะเดินทางกลับมายังประเทศไทยค่ะ